วันนี้พบกับโคตรแรม Kingston FURY Renegade DDR5 แรมขนาด สามสิบสอง กิก ที่มาพร้อมความเร็วมากถึง แปดพัน Mega Transfer Cycle หรือ เอ็ม ที สแลช เอส จากชื่อเดิม เอ็ม เอช แซด แรงทะลุบอร์ดกันไปเลย สำหรับตัว FURY Renegade ตัวนี้ก็เป็นแรมระดับท็อปจากทาง Kingston โดยเป็นรุ่นที่เน้นความเร็วสูงที่ยกระดับการระบายความร้อนและประสิทธิภาพให้ดีกว่าเดิม ต่างจากรุ่น Fury Beast ที่มีราคาจับต้องได้ง่ายกว่า ตัวแรมมาพร้อมไฟ อาร์ จี บี สุดงาม สังเกตได้เลยว่าแผงไฟ อาร์ จี บี ของรุ่น Renegade ตัวนี้มีขนาดใหญ่กว่าแรมรุ่นอื่นของทาง Kingston ชัดเจน ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ถึง สิบแปด แบบเลือกกันให้จุกๆกันไปเลย ด้านประสิทธิภาพนั้น รอบนี้ก็ได้ทดสอบกับตัว Mainboard แซด เจ็ดเก้าศูนย์ รวมด้วย ซี พี ยู Core ไอ เก้า Gen สิบสี่ ตัวล่าสุดกันเลยนะครับ อย่างไรก็ตามตัว Mainboard รองรับความเร็วแรมได้ที่ เจ็ดพันแปดร้อย แน่นอนครับ แปดพัน จอฟ้าเรียบร้อย แต่ว่าความเร็ว เจ็ดพันแปดร้อย ก็พอรีดประสิทธิภาพของตัวแรมได้พอควรแล้ว ลองทดสอบความเร็ว read หรือความเร็วอ่านผ่าน ไอ ดี เอ หกสิบสี่ ผลคือได้ความเร็วสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบ กันเลยทีเดียว ทะลุหลักแสนเรียบร้อย ส่วนความเร็ว write หรือเขียนนั้นก็ได้ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เชื่อว่าหากเปิด แปดพัน ติดก็คงเกินหลักแสนไปแล้ว ยิ่งแรมเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งส่งผลให้เครื่องทำงานเร็วขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเกมที่จะเห็นผลเป็นพิเศษเลย หากคุณปรับสเปคแบบ Ultra ปรับภาพ Ultra และความละเอียดระดับ สอง เค หรือ สี่ เค ขึ้นไป จะยิ่งช่วยเพิ่ม frame rate ให้ดียิ่งขึ้นด้วย ท้ายนี้ Kingston FURY Renegade DDR5 รุ่นนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ใครไหวไปสอยกันได้ และอย่าลืมเตรียมสเปคโหดๆใช้ร่วมรอไว้เลยครับ